สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมุนไพรไทยบ้านนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสรรพคุณของต้นหางนกยูงไทยค่ะ สรรพคุณของหางนกยูงไทยนะคะ หนึ่ง ดอกหางนกยูงไทยสามารถนำมาต้มกับน้ำแล้วใช้อมเพื่อบรรเทาอาการปวดฟันได้ สอง รากมีรสเฝื่อน นำมาต้มหรือฝนกินเป็นยาแก้วัณโรคในระยะที่สาม การนำมาใช้เป็นยาโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้ต้นที่มีดอกสีแดง สาม เมล็ดมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายพยาธิ สี่ รากใช้ปรุงเป็นยาขับประจำเดือนของสตรี ห้า รากมีสรรพคุณเป็นยาแก้บวม ประโยชน์ของหางนกยูงไทยนะคะ หนึ่ง เมล็ดในฝักสามารถนำมารับประทานได้ โดยแกะเอาเปลือกกับเมล็ดซึ่งมีรสฝาดทิ้งไป โดยเนื้อในเมล็ดจะมีรสหวานมันเล็กน้อย สอง ดอกสามารถนำมาใช้บูชาพระได้ สาม นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะดอกมีความสวยงาม ปลูกได้ในดินทุกชนิด และยังมีความทนทาน ปลูกง่ายและขึ้นง่าย และยังเหมาะที่จะปลูกเป็นรั้ว เพราะหางนกยูงไทยบางสายพันธุ์จะมีหนามและกิ่งก้านเยอะ สามารถปลูกเกาะกลุ่มเป็นแนวได้ดีค่ะ สี่ ในด้านความสำคัญทางเศรษฐกิจ สามารถปลูกเพื่อจำหน่ายต้นกล้า เพื่อเป็นไม้ประดับ และจำหน่ายดอกเพื่อหารายได้เสริมให้ครอบครัวได้ ห้า นอกจากนี้ยังใช้ใบนำมาวางตามห้องหรือใกล้ตัวเพื่อป้องกันแมลงหวี่ หรือใช้ใบแห้งนำมาจุดไฟให้มีควันเพื่อไล่แมลงหวี่ได้ค่ะ ตัวอย่างวิธีและปริมาณที่ใช้นะคะ ถ้าขับโลหิตระดูหรือขับประจำเดือน จะใช้รากสดหรือแห้ง สิบถึงสิบห้า กรัม ต้มในน้ำเดือด ห้าร้อย ซีซี แล้วกรองเอาน้ำดื่ม วันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ถ้าชอบคลิปที่เกี่ยวกับสรรพคุณของสมุนไพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ